นานแล้ว โอเคเพราะฉะนั้นก็ขอให้ มีความสุขตลอดกาลและนาน
ครับตอนนี้
ครับสวัสดีครับ
ขอเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนพร้อมแก้วในมือครับขอเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืน พร้อมแก้วในมือครับ ท่านประธานได้น้ำชัยโยมาแล้ว ขอเชิญท่านประธานอวยพรครับ
ครับ ก็ ขออวยพรให้ลูกสาวให้ สาวนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเก็บเงินเก็บทองเก็บหอมรอมริบทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้ มีความสุขขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยจงรักษาคุ้มครอง หลานทั้งสองคนจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับ
โย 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 ขอบคุณท่านประธานครับถ่ายรูปก่อนลงครับ ถ่ายรูปก่อนลงครับ ท่านประธานนะครับคุณลุง ร้อยตำรวจเอกคงฤทธิ์ทองมากนะครับท่านให้เกียรติมาเป็นประธานพร้อมมาลัยให้โอวาทในการครองเรือนและ อวยพรให้แก่คู่บ่าวสาวท่านมีเมตตาอย่างสูงนะครับขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับ เอาละครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานครับ คู่บ่าวสาวครับเราสัมภาษณ์กันในตอนบ่ายแล้วนะครับไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วนะต่อไปก็ ถ้าประทับใจคู่บ่าวสาวจะ ตัดเค้กวิวาห์จุดเทียนมงคล
Heart beats fast, colors and promises. Help me be brave. How can I not am I afraid to fall? Watching.